สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะ มาพบกับช่องหมอควีนพยากรณ์อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพี่หมอควีนจะมาทำนายดวงชะตาของลัคนา ราศี เมถุนค่ะนะคะตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมประจำเดือนนะคะของคนที่เกิด 15 มิยอถึง 14 กรกฎาคมเนาะธาตุลมนะคะมาดูนะคะดวงชะตาโดยรวมของชาว ราศีเมถุนประจำปี 2564 ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงครึ่งปีแรกนะคะหรือ3 เดือนแรกนั่นเองมาดูโดยรวมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ช่องหมอควีนพยากรณ์ด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางดีๆหรือว่าเป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะสิ่งไหนดีก็นำไป ใช้นะคะสิ่งไหนไม่ดีไปปรับไปแก้ให้มันดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มทำนายดวงชะตากันเลยค่ะนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมขึ้นไปเลยนะคะในช่วงมกราถึงมีนา นะคะสิ่งที่ต้องระวังมาดูกันก่อนค่ะ ความเครียดนะคะความเครียดยังไม่จางหายค่ะหลังจากมีความทุกข์ในใจมีความรู้สึกอึดอัดความเป็นกังวลมาจากปีก่อนๆนะคะเขาเรียกว่าแบกภาระแบกความคิดแบกความเครียดความทุกข์เข้ามา สิ่งที่คิดหวังตั้งใจอย่างเช่นการเงินนะคะการเงินอยากจะได้หรือว่าอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะมีครอบครัวสำหรับคนที่โสดยังไม่มีแฟนหรือว่ากำลัง โสดมานานแล้วอยากจะมีครอบครัวกับเขาอยากแต่งงานนะคะมองเห็นหลายๆครอบครัวก็รู้สึกอยากจะมีบ้างนะคะคิดฝันไว้นะคะถามว่าจะมีไหมจะมีคนเข้ามาในช่วงปีนี้นะคะสำหรับสาวโสดหนุ่มโสดลัคนาราศีเมถุนนะคะส่วนการเงินเขาบอกว่าให้รอนิดนึงเนาะนะคะจะมีเรื่องให้ตัดสินใจในช่วงมกราถึงมีนาก็คืออยู่ในช่วงของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างหรือกำลังคิดวางแผนว่าจะเอาไม่เอาดีจะทำไม่ทำดีนะคะอย่าใจร้อนทำอะไรให้จงใช้สติและปัญญามีสติอยู่เสมออย่าตัดสินด้วยอารมณ์หรือว่าเวลาที่มีอารมณ์ขุ่นมัวมีความกังวลใจมีความ ไม่สบายใจนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร็วนะชาวราศีเมถุนปีนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดการกระทำอารมณ์คำพูดด้วยนะคะคือเราต้องก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยนะคะให้เขาเรียกว่าใจเย็นๆช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ เกณฑ์การเงินนะคะก็สำหรับคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพลูกจ้างหรือว่ารับจ้างทั่วไปขายของออนไลน์หรือว่ามีงานของตัวเองธุรกิจของตัวเองหรือว่าทำงานที่ต่างประเทศก็ตามแต่การเงินจะเริ่มดีขึ้นกระเตื้องขึ้นหลังจากที่เงินเนี่ยนะคะได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปเก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรือว่าใช้จ่ายหนี้เก่านะปีก่อนๆ 2-3 ปีที่ผ่านมาการเงินไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ปีนี้จะกระเตื้องขึ้นขอแสดงความยินดีด้วยนะกับชาวราศีเมถุนในปีนี้คุณจะได้ลืมตาอ้าปากขึ้นกับเขาบ้าง นะคะด้านโชคลาภคุณจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเข้ามาจะเฮงจะร่ำรวยขึ้นจากการเสี่ยงโชคของคุณจะมีโชคลาภลาภลอยให้ถือเลข6นะคะเลข6เลข0เลขค่าเป็นหลักในการเสี่ยงโชคนะคะเพราะดวงชะตาของชาวราศีเมถุนจะเกี่ยวข้องกับเลขนี้วิธีการซื้อเลขนะคะเสี่ยงโชคไม่ต้องไปหาเลขที่ไหนเลยนะคะพี่หมอควีนบอกเลยว่าเลขประจำตัวของคุณเลขใกล้ตัวของคุณ เลขวันเกิดของคุณพ.ศ.เกิดของคุณ นะคะเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณเลข ห้องที่คุณเช่าอยู่หรือว่าบ้านเลขที่ของคุณ เลขทะเบียนรถของคุณเอาเลขเกี่ยวข้องเหล่านี้นะคะเสี่ยงโชคทุกๆเดือนและก็ต้องตามเลขเดิมสมมติคุณซื้อเลขคุณชอบเลข59ใช่ไหมคะสมมติ59คุณจงซื้อเลข59นี้ติดกันประมาณ 3-4 ครั้งนะคุณอย่าซื้อครั้งเดียวแล้วมันไม่ออกคุณก็ไม่ตามคุณจงตามเลขนี้ซ้ำๆเป็นเลขเกี่ยวกับตัวคุณติดกัน 3-5 ครั้งไม่เกินนี้คุณจะปั๊วแน่นอนนะคะให้ซื้อเลขที่ชอบที่สุดอย่าไปตามเลขใครนะเพราะเลขนำโชคจะมาจากเลขตัวคุณเองใกล้ตัวนั่นแหละไพ่ The World หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะไรที่เคยทุกข์อะไรที่เคยติดขัดนะมาปีนี้คุณจะได้เขาเรียกว่าคลี่คลายขึ้นคนที่มีหนี้มีสินก็จะปลดล็อกได้ดีขึ้นได้เขาเรียกว่าได้เงินมาใช้หนี้ไปครึ่งทางแล้วนะคะหรือบางคนที่ติดหนี้น้อยไม่ถึงหลักแสนหลักหมื่นแค่นั้นก็จะคลี่คลายคือมีคนจะมาช่วยหรือว่าคุณหยิบจับธุรกิจปังขึ้นมาคุณอาจจะถ้าคุณทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่าติดขัดหรือว่าการงานของคุณไม่กระเตื้องในช่วงปีผ่านมาพี่หมอควีนแนะนำเลยว่าปีนี้ราศีเมถุนแนะนำควรหางานใหม่นะคะหรือถ้าคิดจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนด้วยการใช้เงินเยอะหรือไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะคะห้ามเด็ดขาดเลยแต่ว่าให้ทำในลักษณะของการไม่ลงทุนด้วยเงินแต่ลงทุนด้วยความคิดสมองสองมือด้วยแรงค่ะนะแล้วคุณจะกระเตื้องเฟื่องฟูจะร่ำรวยขึ้นแล้วก็แนะนำให้หาเปลี่ยนงานใหม่นะถ้าเบื่อเบื่อเซ็งๆปีก่อนตั้งใจ plan ไว้ว่าจะหางานใหม่ก็ ทำได้เลยหาเลยค่ะนะคุณจะได้งานตามที่คุณตั้งใจไว้ มาดูไพ่ใบต่อไปกันนะคะลัคนาราศีเมถุนนะคะช่วงปีนี้จะมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะมีเกณฑ์จะต้องออกเดินทางไม่ว่าต่างจังหวัดหรือต่างประเทศมีเกณฑ์นะคะในการเดินทางไกลต้องเขาเรียกว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้คุณได้ท้าทายอีกแล้วค่ะตั้งแต่มกราจนถึงมีนานะคะจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่า ต่อสู้หรือว่าการแข่งขันกันเกิดขึ้นกับ คนร่วมงานหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีคู่แข่งขึ้นมานะคะ ระวังนะคะระวังจะถูกเขาเรียกว่าติฉินนินทาเกิดขึ้นนะต้องใจเย็นๆคิดฝันอยากได้เงินก้อนคุณจะได้ตามปรารถนานะคะ ในที่สุดเนี่ยความดีของคุณจะก่อเกิดค่ะนะคะสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณสร้างมาเนี่ยจะมีคนเห็นคุณค่าเห็นผลงานของคุณในด้านเด่นผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ฝันอยากจะเป็นนักร้องก็จะมีคนมาเห็น นะคะคนที่อยากจะสร้างธุรกิจขึ้นมาก็จะมีคนมาหยิบยื่นช่วยเหลือนะคะคนที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินทองก็จะมีคนมาช่วยเหลือได้ทันนะคะช่วงนี้ในช่วงเดือนมีนาเนี่ยเด่นๆเลยคุณจะได้โชคได้ลาภขึ้นมาจะมีความสุขมากขึ้นเน้นๆเลยนะช่วงไหนที่มีโชคที่สุดเดือนไหนพี่หมอควีนบอกเลยว่าเดือนที่3เดือนที่5ก็คือ มีนา และพฤษภาค่ะนะชาวราศีเมถุนจะปังปั๊วเลยนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคุณอย่ารอแค่วาสนาโชคลาภดูดวงเสร็จคุณอย่านอนรอนั่งรอนะสิ่งที่คุณควรทำก็คือคิดดีพูดดีทำดีค่ะพี่หมอควีนบอกเลยว่าคิดบวกนะคะคิดเรื่องราวดีๆพูดสิ่งที่ดีๆค่ะปากจะเราเนี่ยจะพารวยหรือจนอยู่ที่ปากนะพูดดีมีเสน่ห์วาจาเนี่ยจะนำโชคนำลาภมาให้ราศีเมถุนนะดังนั้นจงระวังคำพูดและความคิดให้ดีพูดสิ่งที่ดีๆจะได้สิ่งที่ดีพูดสิ่งไม่ดีจะได้สิ่งไม่ดีเคยไหมที่ เวลาคุณแบบ อาจจะแบบรู้สึกโกรธใครสักคนหนึ่งแล้วคุณด่าเขาออกไปหรือคุณพูดอะไรที่แรงๆออกไปแล้วคุณมาสะกิดใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีคุณพูดสบถสบถไปว่า ฉันไม่ชอบคนแบบเนี้ยแต่คุณก็มาวนเจอคนลักษณะแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นคนรัก แฟน หรือเพื่อนคุณไม่อยากเจอคนที่แบบ ไม่จริงใจหรือว่าคนชอบนินทาหรือว่าคนเอาเปรียบนู่นนี่นั่นพอสุดท้ายคุณก็วนมาเจออีกเพราะอะไรเพราะมันเป็นความคิดและคำพูดเราคำพูดเราเปรียบเหมือนวาจาประกาศสิทธิ์ค่ะเราพูดอะไรเราจะได้แบบนั้นดังนั้นจงระมัดระวังคำพูดนะชาวราศีเมถุนนะคะ นะคะมีเกณฑ์เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าในช่วงปีนี้คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นคุณจะรู้สึกเบื่อสังคมรอบข้างคุณจะรู้สึกนิ่งขึ้นมีสติมากขึ้นและคุณจะไปหามองหาธรรมชาติมองหาที่สงบเงียบโซนส่วนตัวของคุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่กับธรรมชาตินะคะบางคนมีเกณฑ์มีแพลนที่จะยกย้ายจากสถานที่ที่คนพลุกพล่านไปอยู่สถานที่ที่เงียบสงบอย่างเช่นน้ำตกป่าเขาลำเนาไพรนะคะแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่โดยที่แบบว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองปลงมากขึ้นนะคะแต่บางคนก็ยัง เขาเรียกว่าด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลครอบครัวหรือว่ามีหนี้สินอยู่อาจจะต้องเร่งสปีดตัวเองหน่อยในปีนี้เนาะสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะคุณแนะนำว่าอย่าไปบนบานศาลกล่าวให้เป็นการขอพรแทนนะคะให้คุณนะคะเริ่มตั้งแต่มกราคมชาวราศีเมถุนแนะนำว่าไปไหว้พระเก้าวัดติดกันเลย เขาเรียกว่าดักทางรวยไว้ก่อน ไปด้วยความสงบ นะคะไม่ต้องชวนใครก็ได้ค่ะการไปไหว้พระเนี่ยคือบางทีเนี่ยเรารอคนใช่ไหมคะคุณรอคนนะคนนั้นก็ยังไม่พร้อมคนนี้ยังไม่พร้อมถ้าคุณน่ะมีใจที่อยากจะไปไหว้คุณอยากทำอะไรคุณคิดปุ๊บคุณตัดสินใจไปเลยค่ะไปทำเลยนะคะก็คือไปด้วยตัวเองนี่แหละนะคะสะดวกเลยคือคนจะเวลาเราจะทำบุญเนี่ยนะคะบางทีอาจจะมีมารมากั้นเนาะเราก็อยากทำอะไรเราปุ๊บปั๊บเราทำให้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยในวันนั้นอยากทำแบบคาคานะอยากคาราคาซังทำแบบ นะคะทำแบบ ครึ่งครึ่งกลางกลางกึ่งกลางกลางคุณจะก้าวขาสมมติคุณจะก้าวขึ้นลงเรือแล้วคุณกำลังจะลงเรือเรือจะไปแล้วคุณมัวแต่ก้าวแล้วคุณจะถอยกลับไม่ได้แล้วนะคุณตกลงน้ำนะการทำงานทำธุรกิจการวางแผนชีวิตก็ตามแต่ชาวราศีเมถุนนะคะจงมีสติแล้วก็จงตัดสินใจอะไรก็คือให้มันเด็ดขาดนะมีเป้าหมายสร้างเป้าหมายใหม่นะคะอะไรที่เสียมาแล้วผิดพลาดไปแล้วโดนโกงโดนเอาเปรียบหรือว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณท้อคุณหรือบางครั้งเนี่ยนะคะเมื่อปีก่อนๆบางชาวราศีเมถุนบางท่านเนี่ยอาจถึงขั้นจะแบบว่าเบื่อชีวิตเลยเบื่อหน่ายคือรู้สึกมันล้มเหลวไปหมดอย่างเงี้ยแต่ปีนี้มันจะเป็นปีเฮงของคุณนะใครที่ฟังคลิปพี่หมอควีนอยู่พี่หมอควีนเนี่ยนะคะส่งพลังใจไปให้คุณนะเนื่องจากว่านะคะ ดวงดาวของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงบุญกุศลนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าราศีเมถุนทุกคนจะประสบความสำเร็จหรือประสบความล้มเหลวแบบที่พี่หมอควีนบอกเพราะว่าแต่ละคนบุญกรรม บุญทำกรรมแต่งไม่เหมือนกันถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหนึ่งเลยเปลี่ยนความคิดคุณก่อนเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนการกระทำค่ะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงแฟนเราหรือว่าพ่อแม่เราหรือว่าเพื่อนเราหรือเปลี่ยนแปลงคนใกล้ตัวคุณให้มาเป็นแบบคุณคุณเปลี่ยนไม่ได้หรอกแต่คุณเปลี่ยนตัวคุณเองก่อน เมื่อคุณทำตัวคุณประสบความสำเร็จคุณเอาตัวรอดได้คุณทำให้ตัวคุณน่ะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจแรงกดดันคุณอาจจะโดนคนต่อว่านินทาใส่ร้ายหรือว่าเขาไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่คุณทำคุณไปต่อค่ะคุณบอกตัวเองให้กำลังใจตัวเองรักตัวเองให้มากๆเมื่อคุณสำเร็จแล้วเนี่ย นะคะคุณไม่ต้องกลัวหรอก เพื่อนมากมายค่ะเพื่อนกินนะชาวราศีเมถุนเพื่อนกินมากแต่เพื่อนตายหายากค่ะจงรักตัวเองค่ะเพื่อนที่ดีที่สุดคือตัวคุณค่ะตัวคุณนี่แหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดนะรักตัวเราเองอย่ามัวแต่ไปรักคนอื่นจนลืมรักตัวเองให้คนอื่นไปหมดลืมให้ตัวเองถ้าคุณอยากรุ่งเรืองคุณให้ตัวคุณเองก่อนคุณมีความสนุกคุณมีความสุขคุณมีความสะดวกสบายไม่อดไม่อยาก นะคะแล้วก็มีกินมีใช้เหลือเฟือแล้วเนี่ยคุณค่อยไปแบ่งปัน บางคนบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีก็แบ่งปันได้ถูกต้องค่ะไม่มีเราแบ่งปันด้วยการให้การช่วยด้วยการลงแรงลงใจแต่ไม่ได้ลงเงินนะคะนี่ก็ได้บุญเช่นกันอย่ามัวแต่ห่วงคนอื่นจนลืมที่จะห่วง รับผิดชอบชีวิตตัวเองค่ะนะปีใหม่แล้วพี่หมอควีนให้คำแนะนำให้ guideline ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมทางบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านเลยที่ผ่านมาฟังคลิปของพี่หมอควีนเพราะพี่หมอควีนตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าจะสร้างคลิปดูดวงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline ชี้แนะแนวทางชีวิตเพราะบางคนเนี่ยมันมืดแปดด้านจริงๆนะคะพี่หมอควีนอยากให้สิ่งที่ดีๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หมอควีนด้วยนะคะเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้พี่หมอควีนจะรอดูความสำเร็จของพวกคุณทุกคนอาจจะเกิด นะคะจากพ่อแม่ ต่างกันนะคะแต่เราสามารถที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางกันได้เป็นคนแปลกหน้าที่ไม่แปลกหน้าอีกต่อไปเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในช่อง หมอควีนพยากรณ์ทุกคน ผ่านไปได้เสมอค่ะทำได้เราทำได้บอกตัวเองแบบนี้โชคดีร่ำรวยทุกคนและพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะเมื่อคุณทำตามแล้วคุณเจออะไรหรือว่าชีวิตคุณเป็นแบบไหนคุณสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวพี่หมอควีนจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะสวัสดีค่ะ